สมมติว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะ หรือว่ารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับชีวิตตัวเอง ไม่ว่าคุณอาจจะเครียดหรือว่าอกหัก หรือว่าชีวิตล้มเหลว หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไปปรึกษาคนอื่นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะฮะที่เขาจะแนะนำคุณก็คือ ออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าการออกกำลังกายมันดียังไงนะครับ โอเค ต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นของคนที่จะมาออกกำลังกายเนี่ยอาจจะมาจากไม่พอใจกับตัวเองสุดๆเลยที่เรามีหุ่นที่มันไม่ดีนะฮะ หรือว่าเราอาจจะอกหักจากแฟนมาแล้วต้องการที่จะรู้สึกดีขึ้น หรือว่าเราอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หรือเป็นโรคคิดเยอะ หรือว่าเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งหนึ่งในนั้นเลยนะที่เขาจะบอกก็คือให้ออกกำลังกายซะทุกคนก็บอกให้ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายดิโอ้ออกกำลังกายมันดีขนาดนั้นเลยเหรอมันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอผมจะมาบอกให้ฟังนะครับถามว่าทำไมมันต้องออกกำลังกายใช่ไหมการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เริ่มทำได้ง่ายที่สุดนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับไม่ว่าคุณจะออกเพื่อให้หุ่นคุณสวยเป็นนายแบบเขาเรียกว่า fitness model นะครับหรือคุณจะออกให้ตัวเองแบบตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆใช้แรงเยอะๆก็ออกไปสาย strength นะฮะหรือว่าคุณต้องการที่จะออกกำลังกายเพื่อให้ตัวเองมี movement ที่ดีขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นคุณก็ไปสายพวก CrossFit นะครับพวกนี้เขาจะคล่องตัวมากนะครับผมแต่สิ่งสำคัญคือต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะสมมติผมตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยผมจะมีหุ่นที่ดีมากแล้วผมก็พยายามแล้วก็มาทำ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 นะครับใช้เวลานานนะครับแล้วพอผมมีหุ่นที่ดีปุ๊บนั่นคือสิ่งที่ดีหรือเปล่าการออกกำลังกายเนี่ยมันค่อนข้างทำให้เกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับส่งเสริมเกิดนิสัยที่มันดีๆหลายๆอย่างที่มันเอาไปต่อยอดได้ครับอย่างเช่นวินัยแค่วินัยอย่างเดียวคุณอาจจะตั้งเป้าไว้3เดือนแค่อาทิตย์2อาทิตย์แรกที่คุณฝืนใจออกกำลังกายเนี่ยแค่นั้นนะคุณก็ได้วินัยแล้วแล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยระหว่างนั้นนะคุณคงไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเดียวหรอกใช่ไหมคุณอาจจะทำอย่างอื่นอีกอย่างเช่นอาจจะทำตามเป้าหมายคุณอ่ะคุณก็เอาวินัยที่คุณได้จากการออกกำลังกายเนี่ยไปใช้ร่วมกับสิ่งอื่นนี่ครับคือสิ่งที่เราจะได้จากการออกกำลังกายก็คือได้วินัยอย่างหนึ่งละซึ่งจริงๆแล้วมันได้เยอะมากนะครับมันไม่จำเป็นนะว่าคุณเนี่ยจะออกกำลังกายจน 3,000 ปีแล้วคุณจะมีหุ่นที่ดี perfect แบบว่าเทพเจ้ากรีกนะครับถึงคุณจะสามารถมีวินัยได้มันไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าการที่เรามีหุ่นที่ดีตามเป้าหมายที่เราวางไว้10ล้านปีตามเป้าหมายของการออกกำลังกายของเราที่เราวางไว้เนี่ยถามว่าตรงนั้นน่ะมันได้อะไรใช่ไหมระหว่างทางเราได้วินัยมาละแต่พอเราเสร็จเราได้ผลลัพธ์มาเนี่ยโอ้โหเราจะได้เรื่องความภูมิใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้นมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นพอเรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยพวกอาการที่แบบคิดมากขี้กังวลน้อยใจขี้เกียจหรือว่าเป็นพวกขี้แพ้ loser เป็นพวก blue pill อะไรเงี้ย <laughs> มันจะค่อนข้างหายไปหมดเลยนะครับยิ่งคุณทำมันไปเรื่อยๆเนี่ยอาการแย่ๆเหล่านี้มันจะไม่ส่งผลต่อชีวิตคุณเลยนะครับแล้วคุณก็เอาความรู้สึกดีๆเหล่านี้ไปต่อยอดทำอย่างอื่น แล้วก็มันไม่จำเป็นต้องรอสำเร็จแค่ระหว่างทางเนี่ยสักครึ่งทางแค่นั้นมันก็รู้สึกดีแล้วนะครับการออกกำลังกายมันดีเยี่ยงนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนั้นออกกำลังกายเยอะๆเพื่อตัวเองนะครับผม <laughs> ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ See you นะ